อุตส่าห์วางแผนว่าจะปราบจอมมารแต่ดันไปติดใจรสชาติแห่งรักจากท่านจอมมารและราชินีภูตผู้งดงาม หมดกันแผนที่วางไว้ เรื่องปราบจอมมารไว้ค่อยว่ากันวันหลังแล้วกัน What's up GL ขอแนะนำนิยายยูริเรื่องพรุ่งนี้ค่อยปราบจอมมารนะ จากคุณ MintomintH เมื่อคำทำนายกล่าวไว้ว่า ผู้สืบสายเลือดราชวงศ์ดอกป๊อปปี้จะสยบจอมมารลงได้ และมารีเจ้าหญิงผู้เหลือรอดเพียงหนึ่งเดียวของราชวงศ์ดันถูกผู้ปฏิวัติหักหลังส่งเธอไปเป็นบรรณาการท่านจอมมารเพราะต้องการจะกำจัดเธอทิ้ง แต่ทว่าเมื่อเจ้าหญิงผู้เลอโฉมอย่างมารีได้เยื้องย่างเข้าไปยังปราสาทลอยฟ้า ดันไปทำให้ราชินีภูตซึ่งเป็นถึงภรรยาหลวงท่านจอมมารถูกชะตาเข้า แถมแผนการปลิดชีพดังคำทำนายก็ดันถูกล่วงรู้ตั้งแต่ต้น แล้วทุกคนคิดว่ามารีจะปราบจอมมารด้วยวิธีไหนคะ นี่เป็นนิยายแฟนตาซีฝีมือนักเขียนคนไทยที่โคตรสนุก โหด มัน ฮา ครบรสมากๆ ใครที่ยังไม่ได้อ่านต้องรีบเลยนะ